สวัสดีค่ะ
กินบ่มาสิมื้อ
มาขุดมันขุดมัน
โอ้ได้กันแล้วจ้ะนากับหลาน ไปคนละที่ ไปละบ่นากับหลาน อืมไม่ได้เลย อย่างมันเที่ยวมันมันเด้อ
อืมติ่งบักใหญ่
มันไม่เฮ็ดหยัง
อืม อืม กวนมันอยู่ในหากใหม่
เอามะนาวคนซัก
เจาะโลด
มันออกก็จักสิได้ซ้ำใด นี่คือก็เคลียร์อยู่บน
เอานั่นหอมดีเด้
เนี่ยก็มันเคลียร์อยู่ด้วยกัน
หากมันมันหลายจังเขาบอกเอา สั่นเนาะ ต้องถอนนี่
อืม
ถอนทำไมมันจึงบ้านได้ จอยทั้งรอบทางก็
มีความสามารถเกินก่อน
มันจึงซอยกันบ่ะ เนี่ยปักหัวหน่อยมันนี่ยังหาอยู่
ไปเจ้าทักไฟได้ เรียกไป
ไล่เหนียว ก้นไปก้นไปมันก็มึงมันก็เมื่อยด้วยเว้ย อิชอะชะชะ อิช
ได้หัวใหญ่บ่นอกก็ไอ้
ชื่อหยัง เพี้ยนมอง โอ้ยก็ได้ได้เห็นแน่ก็เป็นบ่ละ บ่เห็น ใส่ที่หายาก
อืม
เอาบ่เนาะยืนเมนจะเข้าอุ้ย
กดหัวหนึ่งสับทางใน
ตัดหากเทิงเอาลงหากลุ่มมัน หัวใหญ่อยู่ได้แต่ว่าเห็นสับ ถ้าหากไม่ สับหากไม่ไปทับ อืม
หัวนี่บางทีสับหากใหม่
ไม่ว่าสับหากไม่มันจะท่วมไป
อืมมันเปื้อนโหลดบัน
อืม
มันกับเปาะเปาะ อืมนี่ จะขาดเครื่อง ต้นน้อย
เป็นพวงเป็นพวง
ๆบ่พี่น้องว่าซั่นพี่น้องเอาบ่เด้ เฮ็ดหวานขึ้นมาพร้อม
โอ้
ดินมันอันนี้เนาะ ดินมันแบบ สิแห้งก็บ่แห้งสิเหนียวก็บ่เหนียว
อืม
ไปเถอะวะ
อืม
หัวใหญ่ก็บ่เป็นตาได้ อืม
หัวทอกำปั้นก็มันได้ขนาดปี
อืม
นี่นี่ มันบ่เห็นมันเด้
หวานได้ซ้ำนี่ก็เอาอยู่เด้เนาะ
เก็บไปหัวหน่อยๆ
ไปเฮ็ดของหวาน มันเอียงไปเป็นนอนๆแนว
จัก
มันบ่ดิ่งมันนอน
เก็บมัน
อีบ่คืน นี่
คืองามแท้จังใส่
นี่มองนี่ เตียงเอียงนอปวดปวด โอ้ยเดี๋ยวว่าใหญ่
จับบ่ขาดก็เสียสองเทียสามเทียล่ะ
นี่ยังอีกคนหนึ่ง ย้อนแสง เห็นบ่เนาะ อืม ตีบ่ขึ้น นี่ ไปเบิ่งผักเงี้ยวผักเงี้ยว
เออรถมันพักสะอาดบ่ได้หรอกนะป้า
อืม
ทำนี่แหละเฮา
ผักเงี้ยวกินข้าวปลา
เออค่ะ
มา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 
กินข้าวปลา
ใส่แก้วอีอันนี้
อืม คุยรถ
ขุดมันกินข้าวปลา
บ่เอาเสือมันมา
เออ
ผมมาผมเอาใจอยู่
หืม
ย้อนแสง เห็นบ่เนาะ อืม ตีบ่ขึ้น นี่
ข่อยคงโก้บ่ได้เลยข่อย
ต้องนั่งดิ
เป็นตะคักพุ่นน่ะ สองหัวโลพุ่นได้นั่น
แม่นบ่
แม่น
มันคือแก้มบ่
เออ
ไปกลับแล้วได้เวลา
กินหัว อยู่ว่านแมงว่านยังกินครับ เห็นบ่ อืม
ตา
อืม เป็นตลอด